วันนี้มีคนมากันจากหลากหลายพื้นที่มาไกลๆก็มีนะที่มาเที่ยวที่สวนคุณสมชายที่ไร่คุณชายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นอีกเรื่องที่แปลกดีครับ ก็ดีใจครับ ว่าเราจะได้ ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งคนที่มาวันนี้ก็ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจอยากจะมา เอาความรู้ ไปใช้ ใน ส่วนของตัวเอง ส่วนมากก็ยังรู้ไม่เยอะครับ ยังต้องการมารู้มากกว่า ฉะนั้นการให้คำแนะนำวันนี้ก็ค่อนข้างจะให้แบบ พื้นฐาน เรื่องการปรุงดิน เป็นเศษส่วนใหญ่ครับก็จะให้เรื่องการใช้ปอเทืองปรุงดินครับ แล้วก็กลุ่มคนนะครับ
ครับผม
ต้องใช้คำว่ากลุ่มคนที่ต้องการจะมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเนาะตรงนี้ครับ ก็คือทุกคนผมเห็นมาแล้วมีความตั้งใจมากครับ อยากรู้ว่า มาเห็นสวนท่านเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับการทำสวนของผม ซึ่ง ก็เน้นเรื่อง เกษตรแบบอิงธรรมชาติ เรื่องการปรุงดินก็คือได้ เอา องค์ความรู้ ซึ่ง ผมก็ได้พัฒนาขึ้นมา ช่วงหลังๆนะครับ จากการที่เคยเป็นเกษตรเคมีจ๋าวันนี้ก็ได้มาทำเรื่องเกษตรเรื่อง เกษตร อิงธรรมชาติเกษตร ยังไงครับ ใช้เรื่องการปรุงดิน ก็คือได้เล่าให้เขาฟังครับว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ย เราที่สวนทำแบบไหนอะไรยังไงครับแต่ว่า คนที่มาส่วนใหญ่ก็ต้องการจะ เอาความรู้เพื่อจะไปทำสวนกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีพื้นความรู้เรื่องนี้เรื่องการทำสวน ในยุคใหม่ๆครับ ซึ่งยุคใหม่ๆของเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย จะเป็นการทำเรื่อง เทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ ธรรมชาตินะครับ คือเป็นการทำเกษตรสองยุค เอามาผสมผสานกัน แบบลงตัวครับ ก็คือจะเน้นเรื่องการทำเกษตรแบบ ผสมผสานแล้วก็การ ปรับปรุงดิน พอถ้าเราปรับปรุงดินแล้วเนี่ย ถ้าดินเราดี ก็ปรากฏว่าพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดี มีความแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็จะสร้างความ ยั่งยืนนะครับ ตรงนี้ต้องใช้คำว่ายั่งยืน แต่นี้ว่าการจะถ่ายทอด ก็ต้องค่อยๆอธิบายตั้งแต่พื้นฐานไปครับวันนี้ เราก็เลยเน้นให้ไปดูว่าปัจจุบันเนี้ยเราทำอะไรบ้างเพราะวันนี้พอดีเรา มีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคุณลออซึ่งท่านก็
ครับ
พร้อมที่จะเอาองค์ความรู้มาแบ่งปันให้สองเรื่องก็คือ การปลูกพืชแบบเสริมรากนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวครูลออท่านก็จะอธิบายให้ฟังกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การปลูกไม้ทนแล้ง ซึ่งคนที่มาส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมี ฐานะหน่อย แล้วก็มีพวก อาจารย์จากมหาลัย มาด้วยมารู้สึกว่าวันนี้มาสองท่านนะครับ อาจารย์ก็เลยได้ เป็นงานคล้ายๆกึ่งวิจัยไปเลยนะเพราะเรามาเห็นว่าการทำงานของที่สวนนะครับ ก็เราทำแล้วมันเห็นผล คือที่สวนนะหลักๆเลยผมทำงานคือเรื่องปรับปรุงดินแล้วก็ ปลูกพืชแบบผสมผสานเกื้อกูลกันแล้ว ก็ยังมาเน้นเรื่อง ทำเกษตรแบบเชิงท่องเที่ยวด้วย ซึ่ง เกษตรเชิงท่องเที่ยวเนี่ยที่สวนผมเนี่ยมีสถานที่ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงาม มีสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศที่เอื้ออยู่แล้ว แล้วก็เป็นแหล่งไม่ไกลจาก ที่พักรีสอร์ทโรงแรม ซึ่ง โดยทั่วไปแล้ว จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะอำเภอไทรโยคเนี่ยมีโรงแรมเยอะมากครับ ตรงนี้ ที่ผ่านมาช่วงโควิดเราก็ ขาดหายไปแต่พอวันนี้ได้มีคนมา ที่สวนเราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เนี่ยก็ต้องอาศัยซื้อโซเชียลตัวนี้ครับทางลุงพร รายการเกษตรก้าวไกลใช่ไหมครับครับตัวนี้ได้เข้ามาคือลุงพรเนี่ยได้เข้ามาที่สวนกับผม สวนผมแล้วประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็ได้มาเห็นว่าการทำสวนของผมแต่ละครั้งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เลยได้มีการพูดคุยกันลุงว่าคุณสมชายว่าผมว่าเน้น เอาไหมเอาคนเข้ามาศึกษาดูงานผมก็ดีครับจะได้มีการแบ่งปันกันตรงนี้ ก็เราก็มีความภูมิใจครับตรงนี้ว่า ได้เอาองค์ความรู้ถ่ายทอดไปแต่ว่าก็พยายามเน้นย้ำค่ะว่า ค่อยๆทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าการทำเกษตรสมัยเนี้ย ไม่ต้องไปเร่งรีบ คือใครที่ทำได้ก็ค่อยทำถ้าใครทำไม่ได้ก็ให้ปรับปรุงดินไปก่อน แล้วเรา อีกอย่างหนึ่งที่เราได้คือวันนี้เราได้มี กลุ่มไลน์ ซึ่งเราไม่เพียงแต่ให้เขาอย่างเดียวแต่ว่าเรายังได้ประโยชน์ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมจะทำ บุฟเฟ่เงาะเกษตรท่องเที่ยวในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนะครับก็ได้มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับคณะบริหารเนี่ย ท่านก็ให้คำแนะนำบอกว่า เราไม่น่าจะทำ เยอะเกินไปเพราะเรามันจะขาดเรื่องคุณภาพแล้วก็จะทำให้สถานที่เราเสียตัวนี้ผมก็ กลับมาไต่ตองเอามาคิดแล้วก็คงจะเอามาทบทวนนะครับว่าเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเราเห็นว่าไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้ให้แต่ว่าเราก็เป็นผู้รับได้ด้วย ตรงนี้ครับมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้ว ไม่เพียงแค่นี้วันข้างหน้าเรายังสามารถ ติดต่อกันแล้วก็ยัง มีการพูดคุยแล้วก็ยังเอาสิ่งต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันได้อยู่อีกเยอะครับตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณ ลุงพรนะครับที่ได้นำผู้คนหรือว่าคนที่มาต้องการจะมาดูเรื่องนี้มาได้มาพบปะกันครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับได้ประโยชน์ทุกฝ่ายทุกท่านแล้วคนที่มาก็รู้สึกว่ามีความสุขส่วนตัวเราเองก็มีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจครับดีใจครับที่ได้ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่ถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจมาเที่ยวสวนเนี่ยครูลออยากจะเห็นอะไรอยากจะให้มันเกิดยังไงบ้างในมุมแบบเนี้ยมุมเรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ย
อ๋อถ้าพูดถึงท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ คือคนเนี่ยเขาจะได้นำมาเห็นวิถีชีวิตของเกษตรกรว่าเขาปลูกยังไงผลิตยังไงอาหารที่เขาทานปลอดภัยไหม นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้มีโอกาสได้พบปะผู้คนและบางท่านที่มาเนี่ยเขาก็ต้องการความรู้จากเราเนาะเราก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้แบ่งปันความรู้กันน่ะ ให้กับคนอื่นๆเขาได้เอาไปใช้ประโยชน์ ใช่ไหมคะ และอย่างหนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอไทรโยคเนี่ย มันเป็นเมืองท่องเที่ยว ใครจะขึ้นไปสังขละบุรีทองผาภูมิอะไรพวกเนี้ยต้องผ่านเราอยู่แล้วถูกไหมคะคือคนที่เขาแวะมาเที่ยวเนี่ยเขาก็ได้กำไรในการท่องเที่ยว ได้ทั้งอาหารตาอาหารใจอาหารสมองเนาะได้ความรู้จาก ชาวไร่อย่างเราไปด้วยค่ะ
อืม วันนี้ครูลอได้ถ่ายทอดอะไรไปยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็มีโอกาสได้แบ่งปันความรู้เรื่องการเสริมรากต้นไม้เนาะ ก็มาสาธิตทำให้ เขาดู ก็รู้สึกว่าเขาก็สนใจกัน แล้วก็บอกถึงประโยชน์ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร เช่นทำให้ระบบรากแข็งแรง ลำต้นแข็งแรงคือเวลาเกิด ลมพายุเนี้ยต้นก็จะไม่ล้มไม่โค่นและที่สำคัญคือเขาจะหาอาหารได้เก่งต้นเจริญเติบโตได้ดีเวลามีลูกก็ลูกก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เก็บลูกบนต้นได้เยอะได้ผลผลิตมากขึ้นนะคะพูดง่ายๆ
อืม ครับ
เนาะคือบางคนเนี่ยเขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยเนาะเขามาดูเขาก็รู้สึกเขาตื่นตาตื่นใจพอสมควรแล้วค่ะ
ครูลอนี่เคยเขาเรียกว่าเป็นข้าราชการแล้วมาทำการเกษตรมีคำแนะนำอย่างไรบ้างกับคนที่อยากมาทำเกษตรซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเช่นทำงานประจำหรือเป็นข้าราชการอะไรต่างๆแล้วเกษียณ
ค่ะ
ขอเป็นข้อคิดหน่อยครับ
ค่ะคือสำหรับคนที่เตรียมจะเกษียณงานหรือจะเกษียณออกจาก ระบบราชการเนาะ ถ้ามีที่ของตัวเองนะแล้วก็เตรียมที่จะแบบมาทำเกษตรเพื่อพักผ่อน นะเพื่อแบบใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์เป็นการออกกำลังเนี่ยนะคะ
แผ่เมตตามันก็ไม่ฟัง
ก็ควรจะเตรียมล่วงหน้าอย่างน้อย3 ปี 5 ปีเพราะว่า
ช้า 3 เดือนนึงครับเราก็จะเลือกพันธุ์ที่ดีมาได้อยู่ครับ
พอเราเกษียณมาจริงๆอ่ะต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะเขาก็จะได้ผลผลิต
นี่ผมปลูกไว้100 กว่าต้นครับ ก็เริ่มออก
เราก็จะได้แบบอะไร
อืม
เริ่มติดลูกแล้ว
อ่ะ ได้ความเพลิดเพลินได้อะไรอ่ะ ได้ทุนทรัพย์เนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงเราได้อ่ะพูดง่ายๆ อย่างตัวครูเองนี่นะคะก็วางแผนล่วงหน้ามาเป็น10 ปีนะ ทำไมถึงบอกว่าวางแผนล่วงหน้า10 ปีอย่างก็มีสวนมะขามป้อมอยู่10 ไร่ ปีนี้ปลูกปีที่10แล้วค่ะแล้วก็มีสวนป่าอยู่14 ไร่ แต่ในการทำเกษตรเนี่ยนะคะมันก็จะไม่หยุดนิ่งอย่างสวนป่าตอนนี้ต้นไม้โตหมดแล้ว ตอนนี้ครูก็มองไปอีกมุมหนึ่งเราจะทำยังไงให้ผลผลิตของสวนป่าเราได้เพิ่มขึ้นจากอะไรอะ จาก พวก เห็ดป่า หรือพวกสมุนไพร หรือว่าพืชบางชนิดมันเป็นอาหารเราได้อย่างเราที่ไร่เนี่ย เราต้องการผักไม่ต้องไปตลาดค่ะเข้าสวนป่าเราก็ได้ผักแล้ว ใช่ไหมคะ ไอ้ตรงเนี้ย มันอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันสร้างความยั่งยืนให้กับ ลูกหลานครอบครัวด้วยนะคะ อย่างตอนนี้กำลังทดลองทำก็คือ ปลูกเห็ดโคนเห็ดเผาะเห็ดละโงกอะไรพวกเนี้ยต้องใช้คำว่าปลูกนะคะเพราะว่าปกติในสวนในไร่เราอ่ะมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยขึ้นเพราะมันไม่มีเชื้อใช่ไหมเราก็นำเชื้อเห็ดพวกเนี้ยมาลง ก็ทำไปได้ระยะหนึ่งแล้วก็ผลตอบรับก็ น่าจะดีค่ะเพราะปีที่แล้วที่ลงเชื้อเห็ดโคนไปเนาะ ของมัดปันตุลาเนี่ยนะก็ปรากฏว่ามีเห็ดขึ้นอยู่ประมาณ10จุดของไร่ซึ่งบริเวณเนี้ยที่เคยขึ้นเนี่ยไม่เคยมีเห็ดขึ้นมาก่อนนะคะแต่เราเอาเชื้อเห็ดเนี่ยไปลงเชื้อเห็ดไปลงยังไงเช่นเราไปซื้อเห็ดโคนที่ดอกบานๆน่ะ แล้วเราก็ไปขุดฝังไว้ หรือว่าเอาเจ้าปวกที่มันมีเชื้อเห็ดนะเอามาขยายเชื้อ แล้วไปทำแบบ นั่นเป็นน้ำอะเนาะเอาไปลดไปราดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงบริเวณที่เราไปทำไว้เนี่ยปรากฏว่ามันมีเห็ดขึ้น ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราจะสามารถปลูกได้ นะนอกจาก ได้ป่าเป็นของตัวเองแล้วยังได้เขาเรียกว่าผลพวงจากป่ามาด้วยเนาะซึ่งถ้า14ไร่เนี่ยนะสวนป่าลองคิดเล่นๆนะคะถ้าเราสามารถทำให้มันเกิดเห็ดโคนได้เนี่ย โหปีหนึ่งผลตอบแทนไม่ใช่น้อยนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยเมืองกาญเราเนี่ย ฤดูที่มีเห็ดโคนเนี่ยดอกตูมๆสวยๆอ่ะราคา500-600นะต่อกิโลเลยนะคะไม่ใช่ธรรมดาเลย ตรงนี้และอย่างหนึ่งคือที่ทำเพราะว่า อยากรู้ว่ามันจะทำได้ไหมแต่มีความเชื่อมั่นว่ามันต้องทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะก็เลยลองทำดู และตรงนี้คือเมื่อเราทำสำเร็จความรู้ที่เรามีก็ยินดีจะแบ่งปันให้ใครที่อยากทราบก็ยินดีแบ่งปันให้เลยค่ะ
ตอนนี้แยกย้ายกันกลับบ้านครับ มาได้ช่วงผลไม้ครับแวะเข้ามา พฤษภา ได้เดี๋ยวมาดิ ครับ เดี๋ยวมาเจอกัน แล้วเมื่อไหร่ได้ชิมมาแอปเปิ้ล
อ๋อปลูกไปมาไม่กี่เดือนมันออกดอกมาแล้ว
ถ่ายรูปลงในกลุ่มหน่อยนะถ่ายรูปในกลุ่มหน่อยนะ <laughs>